สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่มุนเซงบีชนะคะ เรียกว่าชายหาดนะคะที่ผู้คนมาเล่นน้ำอาบแดดนะคะ มาอยู่ชายทะเลเด็กๆมาเล่นทุกคนมาเล่นกันที่สวีเดนนะคะ นี่บรรยากาศตอนนี้เปิ้ลอยู่บนสะพานนะคะ สะพานเขาเรียกว่าสะพานอาบน้ำเหรอ สะพานเมื่อกี้เราไป เอาขาแช่น้ำมีเป็ดน้อยด้วย เมื่อกี้เราไปเอาขาแช่น้ำนะคะ แล้วก็เราไปลงน้ำนิดนึงเพราะว่ามันหนาวนะ แล้วก็ไปถ่ายรูปอยู่ตรงสะพานนะคะ น้ำนี่เล่นได้นะทุกคนน้ำแต่น้ำเย็นมากๆนะคะ น้ำคือแบบเย็นมากๆอ่ะ เมื่อกี้มันลงไป ว่ายน้ำนี่พี่เขาก็จะมาอาบแดดอะไรกันเนาะ เดี๋ยวเราจะลอง อ้าวให้ดูนะคะ อุ้ย อ้าย น้ำเย็นอ่ะทุกคน คือเย็นแบบเย็นเลยอ่ะ อ้าว น้องเด็กๆเขาจะมาเล่นนะ เขาก็จะกระโดด คือน้ำเย็นมาก เด็กเขา โอ้ <laughs> เขาก็ไม่หนาวกันนะ เราอะหนาวนะคะ <laughs> อันเนี้ยเขาไม่ขาหนาวอะ เด็กน้อยไม่รู้จักนะ เด็กๆ นี่เขาก็จะเล่นกันเต็มเลยค่ะทุกคน สวยไหมบรรยากาศดีไหมดู ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายโมง 45นะคะ นี่ที่สวีเดนนะคะ ให้ดูเบิ้ลให้ดูเบิ้ล มันอยู่ทางนี้ นี่อยู่ทางนี้นะคะ ให้ดู ไม่รู้เห็นกันไหม อยู่ทางนี้นั่งอยู่บนสะพานนะคะ นั่งอยู่ทางนี้อยู่บนสะพาน เดี๋ยวเราจะเข้าไป มีไม่ได้มาคนเดียวนะทุกคน เปิ้ลมาถ่ายรูปเฉยๆตรงนี้นะ จริงๆมีเพื่อนๆนะคะ มีเพื่อนๆนั่งอยู่ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ สะใภ้สวีเดนนี่แหละ คนไทยไทยสวีเดนเนี่ยนะคะ เรามากันปิกนิกปิ้งย่างนะคะ น้องเซก็อยู่นะ ปิกนิกปิ้งย่าง เอากับข้าวมากินกัน แล้วก็มา ว่ายน้ำกัน สวัสดีน้องเอิญ น้องเอิญพี่เปิ้ลจะพามาดูนะคะ บรรยากาศ ดูข้างหลัง เขาก็จะมา ว่ายน้ำกันนะ โดยที่ไม่สนใจเราก็อัดรูปนิดนึง ถ่ายเก็บบรรยากาศ นู่นน้องเซอยู่นู่นพาไปหาน้องเซไหม อยากเห็นน้องเซไหมน้องเซอยู่นู่น อันนั้นน้องอลิสนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลให้ดู นี่อันนี้ตัวเปิ้ลเอง ถ้าถ่ายเราเองมันไม่เท่าไรหรอก ถ่ายเราเองถ่ายได้ เห็นท้องฟ้า เห็นอันนี้ ยังไม่ได้ลงน้ำเลยนะลงแค่ครึ่งตัวนะทุกคนเพราะมันเย็น น้ำ แต่อากาศร้อนนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมาอาบแดดให้ผิวสีแทนกันข้างหลังเปิ้ลก็จะเป็นแบบลานปิกนิกปิ้งย่างได้หมดเลยนะคะเขาก็จะมาจับจองที่นั่งอาบแดดกัน ไหนน้องเซอยู่ไหนล่ะนี่เซลีน่าอยู่นี่ เซลีน่าอยู่นี่ให้ดูเซลีน่าเซลีน่า เซลีน่า เซลีน่าพูอยู่นี่นะน้องเซ อะไรคะ อ๋อให้น้องเล่นด้วยนี่อันนี้พี่อเล็กซ์นะคะ นี่ ทำไมอะลูกน้องเซไปเล่นน้ำไหม ไปเล่นน้ำไหม
ไม่เล่นน้ำ
ไม่เซน่าไม่เล่นน้ำเซน่าไม่อยากเล่นน้ำหรอ
เล่นน้ำ
ไปสิเล่นน้ำสิไปเราไปเลยลูก นี่น้องเซน้อยค่ะอยากเล่นด้วยจังเลยพี่กบมาเด้อสวีเดนน่ะจะมีแบบเนี้ยเป็นหาดแบบเนี้ยเป็นชายหาดธรรมชาตินะคะเป็นทะเลสาบด้วยก็น่าจะเป็นทะเลสาบดีกว่าเนาะเป็น บ้านเราก็เรียกว่าแม่น้ำชายหาด สวัสดีค่ะ เนี่ย อันนี้เด็กๆนะคะลูกของพี่ๆคนไทยหมดเลยนะมาเล่นด้วยกันนะคะเนี่ยน้องๆแต่ละคนเนี่ยนะคะ นี่ บรรยากาศเนี่ยเห็นไหมก็ประมาณนี้เลยข้างหลังมีฟุตบอล วอลเลย์บอลชายหาดนะเขาเรียกวอลเลย์บอลชายหาด นั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนข้างหลังเนี่ยนะคะเล่นได้เล่นวอลเลย์บอลเป็นสนามวอลเลย์บอลสามารถเล่นได้นะคะ ไม่เอาแม่ไม่เล่นลูกมันทำไมอ่ะ อยากให้เล่นทำบอกว่ามาให้เล่นไง ทำไมอ่ะ สบาย สวัสดีค่ะ ไปถ่ายรูป เข้ามากัน
ทางนี้ด้วย
อยู่นี่กัน
นะหญิงด้วยป้าหญิงด้วย
นี่ค่ะอยู่เดอะแก๊งกันนะคะ โบกมือหน่อย โบกมือเดอะแก๊งเพิ่งกินข้าวปิกนิกกันเสร็จนะคะ นี่ เฮ้ย สวัสดีค่ะเข้ากล้องหน่อย เข้ากล้องหน่อย ทำไมอ่ะมันจ๋า ใกล้ละ ได้เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมเดี๋ยวไปถ่ายรูปรวมกัน โอเคค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้าง ใส่เปิ้ลใส่ขาสั้นนะวันนี้ขาสั้นพุงนิดหน่อย ใส่ขาสั้นแล้วก็เสื้อ น้องฮู้ อากาศดีไหมวันนี้ใครจำน้องฮู้ได้ไหมน้องฮู้สาวโคราชที่ทำอะไรนะ ที่วันนั้นเราทำขนมจีนกันไง ไม่เห็นคอมเมนต์นะทุกคน20กว่าท่านมาดูกันยังไม่เห็นคอมเมนต์เลยมือถือก็ไม่ค่อยนะไม่เป็นไรหรอกน้อง เซอยู่นี่ โอ้ยเซดูสิดูเซดิอันนี้พี่หญิงนะคะพี่สาว หัวเราะทำไม พี่ๆเนี่ยมากันหลายคนแม่แอนพี่เป้าน้องมดพี่ไอซ์ก็มากันนะคะ พี่เจจิรถาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ จะให้ดูบรรยากาศตอนนี้เปิ้ลอยู่ดีมากเลยอะทุกคน
เธอเดี๋ยวฉันจะหงายอีกไหม
เธอจะหงายนะ เธอระวังจะหงายนะเนี่ยเราจองที่นั่งขอบติดขอบเลยนะคะ นี่ติดขอบเลย หนึ่งนี่ เซเล่นไม่สนใจแม่เลยใช่น้องเซเล่นไม่สนใจแม่เลยค่ะเซเล่นอยู่นี้ เนี่ยพี่หญิงเนี่ยคือ Swedish แท้นะพี่หญิงอาบแดดเนี่ยค่ะเนี่ยพี่หญิง นางสวยค่ะหุ่นดีอาบนะ อะไรค่ะ พี่หญิงอาบผิวแทนเลย ผิวมันยังไม่แทน โอเคอะไว้ประมาณนี้นะทุกคนค่ะ ให้ดูบรรยากาศเฉยๆว่าสวยดีมากเลยทุกคนน้องเซมันอยู่นี่น้องเซอยู่นี่ป๊าป๊าไม่ได้มานะป๊าป๊าวันนี้ป๊าป๊าอยู่บ้านให้แต่แม่เปิ้ลมาพี่สุกัญญาสวัสดีค่ะบรรยากาศสวยวิวงามใช่ค่ะขอบคุณค่ะนะคะ มีเก็บบรรยากาศรูปภาพแบบที่เรา อะไรนะปิกนิกไว้อยู่นะอาหารมาอยู่นะ
เหมือนมาทะเลเนาะพี่ว่าไหม
ใช่เหมือนมาทะเล เออข้างตรงข้างๆมันเป็นเขาอ่ะเซทำอะไรอ่ะเซทำอะไร พ่อหญิงทำให้ดูเซทำอะไรอ่ะ
ผู้หญิงจะหงาย no no no
ข้างหลังมันเป็นเขา โอเคค่ะเอาเปิ้ล คุณแม่ซิงเกิลมาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าน้องเซกับครูเปิ้ลเล่นน้ำเผื่อด้วยค่ะขอบคุณค่ะพี่นภาพรพี่นภาพร ไม่อยากเล่นน้ำนะแต่ว่าหนาวหนาววันนี้เปิ้ลใส่มา ปิดพุงหนาวอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันละว่าอยู่ แม่หวัดดีจ้าแม่จ๋าคิดถึงนะคะแม่น้องอยู่นู่นมากันหลายคนเลยแม่นี่นะเต้าหู้ก็น้องเต้าหู้ก็มาพี่หญิงก็อยู่ค่ะแม่อยู่นี่
ไหนแม่ไหนแม่
แม่มาดูไลฟ์ด้วยแม่ฉันนี่แหละ <laughs> แม่นางเต้าหู้สวัสดีค่ะเซฮายแม่ฉันนี่แหละแม่มาดูแม่ดูอยู่อันนี้พี่หญิงแม่จำได้ไหมนี่ไปไหนไปกันตลอดเลย ไปกัน ใครมีผิวแทนจะสวยมากค่ะใช่ค่ะชอบผิวแทนนี่แหละค่ะพี่สาวมีผิวแทนนี่ผิวแทนคม ฮะ มา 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 จ่าลูก ฮะ
อะไร
นู่นเดี๋ยวนะเอานะ ถ่ายรูปถ่ายรูปโอเคเอาเดี๋ยวไปก่อนนะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันก่อนแก๊งเดอะแก๊งให้ถ่ายรูปละ นะคะเดี๋ยวเอารูปมาฝากนะคะบ๊ายบาย